สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเครื่องรางสักนิดนะครับอันนี้เป็นตะกรุด ลูกปืนนะครับปอกลูกปืนนะของใช้ปอกลูกปืนของลูกปืน.38นะครับจะเป็นขนาดใหญ่นะ ตามความเชื่อนะครับก็คือแม่ไม่ฆ่าลูกฉันใดนะครับ แม่ปืนจึงไม่ทำลายลูกปืนฉันนั้นนะครับปอกลูกปืนก็เลยถูกนำมาสร้างเป็นตะกรุดนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับเท่าที่เราเห็นในสมัยก่อนก็จะมีของท่านอาจารย์นองนะครับ วัดทรายขาวที่จะสร้างมานะมีทั้งตะกรุดนารายณ์แปลงรูปตะกรุดปอกลูกปืนอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะสืบทอด การสร้างตะกรุดปอกลูกปืนแบบนั้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดปอกลูกปืนของพ่อท่านซุ่นวัดบ้านลานควายปัตตานีนะครับ จัดสร้างในปี 2556 นะเพื่อนๆมี2แบบนะจะเป็นแบบ.22นะครับแต่อันนี้เป็น.38ก็จะสร้างแค่ 4,200 ดอกนะครับถ้าเป็น.22เนี่ยจะสร้าง 10,000 ดอกนะครับแล้วก็จะมี การเขียน คำโค้ดต่างๆไว้แล้วก็มีหมายเลข running number นะครับอันนี้หมายเลข400นะ ก็ไม่เกินนะครับเพราะสร้างแค่ 4,200 ดอกนะครับ แล้วก็ ตะกรุดเนี่ยเชื่อว่าเป็นแบบมหาอำนาจสุดยอดบารมีคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มวลสารที่บรรจุอยู่ในตะกรุดดอกนี้เนี่ยก็คือ เบื้องต้นเลยก็คือตัวปอกลูกปืนเองเนี่ยต้องเป็นปอกลูกปืนที่เกิดจากการยิงมาแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็นำแผ่นยันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่หล่อหลอมมาจากมวลสารโลหะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาจานเป็นโลหะ ในตัวโลหะนะครับแล้วก็คาถามหาอุดใส่ลงไปนะครับแล้วก็ใส่ผงพุทธคุณลงไปนะครับ แล้วก็ยังใส่จีวรของหลวงพ่อซุ่นนะฮะวัดบ้านลานควายเข้าไปด้วยนะครับเพื่อความเข้มขลังนะครับอันนี้ก็เลี่ยมมาพร้อมใช้นะเดี๋ยวเราลงกล้องกันสักนิดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับหมายเลข running number นะครับอันนี้ก็คือเลข400นะครับ400เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือของเรานะครับ เนี่ยนะครับเขาจะเขียนนะครับว่าพ่อท่านซุ่นตรงนี้นะครับอาจจะส่องยากนิดนึง เนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ วัดบ้านลานควายอยู่ตรงซ้ายมือเราเนี่ยนะครับแล้วก็พ่อท่านซุ่นแต่ว่าจะโดนเชือกเนี่ยบังอยู่นิดนึงนะเพื่อนนะ เนี่ยนะครับตรงนี้นะ เห็นลางๆเห็นไหมครับเนี่ยนะวัดบ้านลานควายนะครับ แล้วก็พ่อท่านซุ่นนะ มันเห็นไหม ผมพยายามจะเอียงนะเพราะว่านั่นเนี่ยนะครับ วัดบ้านลานนะครับเห็นแต่คำว่าลานนะ แล้วก็พ่อท่านซุ่นเนี่ยก็เห็นอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น running number ก็คือ 400 นะครับ ก็เป็น running ที่ 400 สร้างทั้งหมด 4,200 ดอกนะครับ อันนี้ก็คือได้มาเลี่ยมมาเรียบร้อยนะครับ ห่วงก็จะเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ เข้าไปที่ตะกรุดนะครับนี่นะครับ มีเกิดออกซิเดชันสนิมขึ้นมาบ้างนะ อาจจะส่องยากนิดนึงครับ เพราะว่าผ่านเลี่ยมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราซูมดูแล้วกันนะครับเพื่อน ง่ายกว่าเนาะ นี่นะครับ เห็นไหม400 นะ นี่นะครับ 400 running number นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย จะมีข้อความเนี่ยนะ หลวงพ่อซุ่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ วัดบ้านลานควายอยู่ตรงนี้นะครับ มัดเชือกนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับห่วงหูเชื่อมเนี่ยนะครับ ห่วงเชื่อมแล้วก็ใช้ปอกประกบซ้ายขวานะ เป็นสองลูกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเจอก็ลองหามาใช้ดูนะเพื่อนผมว่าก็เป็นตะกรุดที่น่าใช้เพราะว่าเป็นสายของหลวงพ่อทวดอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดปัตตานีนะ ตั้งแต่อาจารย์นองทำตะกรุดนารายณ์แปลงรูปมาเนี่ย ผมว่ามาถึงยุคนี้ที่มีการจัดสร้างตะกรุดอีกก็เป็นตะกรุดที่น่าใช้ชิ้นหนึ่งเลย นะครับ ของพ่อท่านซุ่นเนี่ยนะครับ วัดบ้านลานควายจังหวัดปัตตานีปี 2556 นะเพื่อนๆนะ แม่ไม่ฆ่าลูกฉันใดแม่ปืนจึงไม่ทำลายลูกปืนฉันนั้นนะเพื่อนๆ ก็เชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับ เลยนำปลอก กระสุนมาใช้นะครับ โอเคครับ สั้นๆนะสำหรับตะกรุดชิ้นนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ